ในวันที่รีบมาก ผมก็รีบไม่เรียก เสื้อคลุมก็ถือออกมาใส่แบบนี้ รีบไปที่รถกันค่ะ บอกนะคะว่าตาตรงนี้เป็นภูมิแพ้นะคะ ตาบวม ตรงนี้ตาบวม ตอนนี้ก็ถึงมอแล้วนะคะ เราจะมาทำ vlog เรียวๆกันนะคะ เป็น mini vlog เพราะว่าตาบวม เดี๋ยวจะขึ้นรูปเมื่อคืนให้ดูนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปตอนนี้ คือมันยุบไปมากเป็นภูมิแพ้ ผื่นก็ขึ้นตรงนี้แต่ตรงนี้หายแล้ว มันเป็นคล้ายๆตุ่มแบบว่ายุงกัดอะทุกคน อันนี้รอเพื่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่โรงอาหารกัน แต่งหน้าไม่สวยเลยวันนี้ อยู่โรงจอดรถ โชคดีมากที่ได้ใกล้ๆ แล้วก็ยังไม่ดับเครื่อง ชีวิตในรถไม่มีขาตั้งกล้อง พกยามาด้วย ยาแก้ปวดท้องประจำเดือนมาด้วยนะคะ เมื่อคืนเป็นประจำเดือนและตอนนี้ปวดท้องมาก ตื่นขึ้นมาต้องกินเลย ไม่งั้นเดินไม่ได้ ปวดแบบปวด เก็บเข้ากระเป๋า จะให้ดูกระเป๋า กระเป๋าก็แบบนี้ รันทดมาก ซิปก็แตก โอ้โห ความสามารถมาก รูดซิปมือเดียว ชีวิต พอแล้ว ดูดิ เอามันเข้าไปข้างใน รองเท้า ใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะวันนี้
ชนเยอะนะคะแล้วเขากระจายทั่วหลายเมืองก็ทำให้